อ้าวว่า
พี่ไว้พูดฮัลโหลพี่คิม
เออ
ลูกพี่ผมจะคุยด้วยเปิดลำโพงเลย
เปิดอยู่เนี่ย
เหรอ
เออ
จัดเลยลูกพี่มีคนนินทาเรา เหรอ
เออ
เออเอา อันนี้ช้างวะ เออ
ใครใครนินทามั่งไอ้ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้ไอ้เนี่ยไอ้หามั่งไอ้เกมไอ้เกมอ่ะ ไอ้เกมนินทากูนี่เครียดกูไปเคลียร์ให้มึงเลยเนี่ย <laughs> มึงอยู่ไหน
เออพี่ไว้
มึงอยู่ไหนกัน
พี่หมาเขาเอาตังค์ไปทำฟันปลอมหมดพี่รู้ป่ะเอาตังค์ไปทำฟันปลอมให้น้องหมดเลยอ่ะ
รู้ดิ
จริงๆว่าเงินหมดตูดเลยเหรอพี่ไว้
มึงทำให้กูเนี่ยแหละ
เออทำไงพี่ยิมจะได้ตังค์เยอะๆวะพี่
เดี๋ยวคนต่อไปทำให้มึงแบบนี้บ้าง
ทำไมอ่ะ
โดนกูต่อย เอาขอของขวัญหน่อยครับ
ได้ปะอะไรนะพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ขอของขวัญหน่อยครับขอเป็ดนะขอเป็ด
ขอเป็ดขอเป็ดมีเป็ดให้ไว้ไหม มึงไม่อยู่เฮ้ยได้ด้วยได้ด้วยโอ้มึงเห็นมีมีมึงได้ดูจออยู่ปะ
จะพูดจะพูดอย่างนั้น
เป็ดอยู่เอานี่อยู่กันอยู่กันข้างนอกเหรอ มึงอยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่
อืมอยู่ด้วยกันอยู่พี่ไว้เนี่ย
อ๋อ แล้วบอกไปเอแบตมึงกลับมาแล้ว เออเออ
เออตอนนี้อยู่ติวเตอร์เนี่ย มันเรียนพิเศษ
อ๋อไม่ได้เสร็จเด็กดีจัง แต่ดูเป็นคนดีเนาะเออ
อืม
โอเคโอเคนี่ได้เป็ดมาสามตัวแล้วขอบคุณมากนะครับเออ
เออแค่นี้แหละ หาย
เอ้ามึงชิบหายใส่ใคร
ใจเย็นพี่ไว้ใจเย็น
ใส่ฟีฟ่า
เอาพูดเลย
โอเคโอเคขอบคุณมาก ก็คู่จิ้นครับววฟฟววฟฟนะครับคู่จิ้นใหม่นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวไอ้สักพักในซีฟ่าจะโดนอย่างเงี้ยจะโดนจะโดนแฟนคลับโพสต์รูปไปโพสต์รูปในทวิตที่ว่า
ผมรู้ ผมรู้กับพี่ไว้แล้วก็
นี่ นี่เออพูดกับตันไว้แล้วก็ นี่เขาคือตัวจริงซีฟ่าอย่ามาแย่งไว้ไปจากกัปตันนะ
คนหนึ่งยกแขนผมว่า
เออ โคตรอินอ่ะโคตรอินอ่ะอินไปนะบางทีเออไม่รู้เขาดูรายการกูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใจเย็นพี่ไว้ใจเย็น
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
แล้ว เออแล้วแล้วกูคุยกูคุย
ข้าวเลย
แล้วก็คุยกับไอ้นี่กูคุยกับไอ้ซีฟ่าไปกูบอกมึงรู้ไหมถ้าเกิดว่าไอ้ไว้มันโดนทำอย่างนี้บ้างมึงว่าไอ้ไว้จะเป็นมึงไว้จะทำอะไร ไอ้ซีฟ่าบอกผมว่านะเว้ยพี่ไว้แม่งต้องไปด่าแน่เลย <laughs> คือสายตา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 มึงในในคือสายตาของไอ้ฟีฟ่าที่มองมึงมันคือมึงแม่งต้องด่าทุกคนที่ไม่ทำให้มึงไม่พอใจนะ
โหดร้าย มาเฟีย
เออมาเฟีย เออ
ที่ทำได้ยังไงทำให้แฟนคลับกลัวทุกคน ทำได้ยังไงวะ เออผมงงงงไปแค่นี้แหละอาบน้ำแล้ว
เออโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยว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  มึงบอกมึงอยู่ติวเตอร์แล้วมึงบอกว่าแค่นี้ล่ะอาบน้ำแล้ว เอ้ยเมื่อวานมึงพากูเข้าห้องวันนี้มึงพาไว้เข้าห้องเลยเหรอวะ มันใช่ใช่ไหม ทำไมคนที่คนที่อยู่รอบตัวผมชอบเป็นคนใจง่ายวะไม่เข้าใจจริงๆเลย หลายรอบไปเนี่ยหลายรอบไปเนี่ย ใช่เอ้ยไม่ใช่ ใช่ไหม แม่งสงสัยต้องจับแม่งยัดเพลงวันทองอีกสักคนหนึ่งมาเนี่ย แม่ ไม่ดีไม่ดีอย่างนี้แหละผมเนี่ยดวงดวงดวงไม่ค่อยดีคนรอบข้างผมไม่เป็นงี้หมด ไม่ได้ถือบ้าเออทีฟ้าเนี่ยไม่เบาใช่ ผมบอกให้ เมื่อวานนี้เนี่ย โอ้โหสุดยอด มีคนขอเบอร์ไอ้ฟ้า จี้มีคนขอเบอร์ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าเปิดดูปุ๊บ ผมมามองหน้ามัน ปุ๊บได้เบอร์มาปุ๊บมันกดคลิกเข้าไปภาพโปรไฟล์โปรไฟล์โหลดเฟซไลน์เด้งมาโปรไฟล์ให้ไลน์เขาด้วยนะ เออโปรไฟล์เด้งมาฟ้าฟุบรูปขึ้นปุ๊บแม่งมองหน้าผม เหมือนมองตาแล้วรู้ใจปุ๊บมันออกออกมาปุ๊บกดบล็อกทิ้งเลย โคตรเชี่ยโคตรไม่มีศีลธรรมโคตรโหดร้ายคือไม่สวยปุ๊บผู้หญิงผู้หญิงไม่สวยปุ๊บแม่งบล็อกทิ้งเลย คือแบบทักมานี่หมดสิทธิ์ตอบอะอารมณ์แบบโหดร้ายเออ พี่มีใครมาอยากส่งตัวแทนมาร้องเพลงวันเกิดให้พี่ได้เลยใครส่งตัวแทนเอาเอาเอามาขึ้นคิวสองเลย ไอ้ชินจังอยู่ปะ